นะฮะ 9:15วันนี้เราใช้เวลากันประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะฮะ แล้วผมขออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะฮะ ถ้ามีเวลาจะอยากให้ทุกท่านได้ลองเขียน เนื้อหาคอนเทนต์ บนเว็บของตัวเองให้ผมดูนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เผื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีวิธีการแนะนำแล้วกันนะฮะว่าเราจะควรใส่เนื้อหาแบบไหนขึ้นไปอยู่บนเว็บไซต์เรานะฮะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนละกันนะครับ ผมชื่อสุธาทร สุทธิสนนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ ดำรงตำแหน่ง Digital Marketing ให้กับทางพฤกษา นะฮะ แต่ดูแลในส่วนงานที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับ อย่างอื่นก็จริงๆแล้วทำอะไรเยอะมาก ซึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานประจำ <laughs> ก็เป็นวิทยากรนะครับ ก็บรรยายอย่างที่มาทำงานวันนี้นะฮะ แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาการตลาดดิจิทัลให้กับองค์กร บริษัทต่างๆนะครับ เขียนหนังสือฮะ ก็จริงๆแล้วเขียนหนังสือมาสองเล่มนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เขียนคนเดียว ก็คือเล่มแรกเนี่ยไม่แนะนำให้ไปอ่านแล้วเรื่อง ตกใจอะสิ <laughs> มองหน้า คือจริงๆแล้วไม่แนะนำจริงเพราะว่า มันใช้ได้แค่บางส่วน เล่มแรกคือเรื่อง iMarketing 10.0 นะฮะ ออกมาประมาณ 3 ปี 3 ปีแล้ว เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ ยังพออ่านได้บ้าง แต่ว่า tools เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้วเหมือนกัน นะฮะ คือเขียนหนังสือเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการตลาดดิจิทัลเนี่ย มันยากนิดนึง คือมันเปลี่ยนทุกวันเลย ถ้าใครใช้ Facebook จะรู้ว่าไอสิ่งที่เราเรียนไปวันนี้ อีกประมาณ 6 เดือนปีหนึ่งมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ iMarketing 10.0 เนี่ย มันเป็นหนังสือที่ เมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นไบเบิลแล้วกัน เพราะว่าเล่มมันหนามาก ประมาณ 500 กว่าหน้า เป็นหนังสือที่ไม่มีใครอ่านจบ <laughs> ผมก็เลยเขียน เล่มนี้ผมเขียนกับเพื่อนอีกประมาณ 9 ท่านนะฮะ แต่ละท่านก็จะชำนาญในเรื่องต่างๆในการตลาดดิจิทัลนะครับ แต่ละบทเนี่ยก็ จะเป็นเนื้อหาต่างๆกัน เช่น สมัยนั้นยังไม่มี Content Marketing นะฮะ ก็จะเป็นเรื่อง Facebook Marketing Twitter Video Marketing Game Marketing อะไรลักษณะนี้ฮะ ของผมเขียนเรื่อง Location Based Marketing ซึ่งยุคนั้นก็ มี Foursquare ที่มันคนใช้เยอะในทางการตลาด แต่ปัจจุบันก็เงียบซาไปนะฮะ แต่ถามเรื่องว่า Location Based Marketing มันก็ยังคงใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องไปปรับใช้หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเล่มนี้ผมถึงบอกว่า จริงๆแล้วยังมีขายอยู่บ้าง แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะ แล้วก็อีกเล่มล่าสุดที่เพิ่งเขียนไปกับเพื่อนอีก 9 คนเหมือนกัน ผมชอบทำกับเพื่อนเยอะๆนะฮะ จะได้เกาะเขาดังไปด้วย เล่มล่าสุดชื่อเสียงยุคใหม่ Startup นะครับ เล่มนี้ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ๆ ที่ คิดว่าอยากจะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมา หรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้ว คิดว่าจะไปเสริมส่วนไหนเล่มนี้แนะนำอ่านฮะ ไม่ใช่เพราะว่ามันเพิ่งออกแต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างดีมากถ้าเกิดสำหรับผู้ประกอบการนะฮะ ก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ business model นะฮะ การทำแผนการเงินนะครับ การออกแบบดีไซน์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่ทำก็คือเขียนบล็อกเกี่ยวกับ digital marketing นะครับ ก็ตามเว็บไซต์ฮะ toppercool.com นะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้ฮะ ผมมีคำถามมาถามแต่ละท่านเหมือนกันว่า อันนี้เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยอาจจะมีให้ตอบในกระดาษนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ลองดูคำถามก่อน แล้วก็ลองคิดในใจว่า ตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ก่อนนะฮะ ทำไมคุณถึงทำเว็บไซต์ครับ อันนี้บางคนอาจจะมีเหตุผลอยู่แล้ว แต่ว่าแตกต่างกันไปนะฮะ เว็บไซต์ของคุณเนี่ยฮะมีไว้เพื่ออะไรนะฮะ อย่างเช่นเพื่อเป็นเครื่องมือทางการขาย หรือเป็นเครื่องมือทางประชาสัมพันธ์ หรือว่าทั้งสองอย่างนะฮะ เหตุผลใดนะครับถึงเลือกเว็บไซต์ที่ใช้งานปัจจุบัน อย่างเช่นบางคนบอกว่าใช้เว็บสำเร็จรูป ใช้เทพช็อป ใช้ตลาด .com ใช้เด็กจ้างขึ้นมาเขียนเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยฮะ เหตุผลที่คุณเลือกเว็บไซต์ที่คุณใช้ปัจจุบันเนี้ยฮะคืออะไรนะครับ เว็บไซต์ของคุณครับมีการอัปเดตเนื้อหาล่าสุดเมื่อไหร่ นะฮะ เมื่อไหร่นะฮะ ถ้าเกิดธุรกิจของคุณนะฮะไม่มีเว็บไซต์เลย คุณคิดว่าของธุรกิจคุณอยู่ได้ไหมนะฮะ อันนี้เดี๋ยวให้คำตอบผมที่หลังนะฮะ คุณรู้ไหมฮะว่าตอนนี้คนที่เข้ามาเว็บไซต์คุณนะครับเขาคือใครแล้วเขามาจากไหนแล้วเพื่อวัตถุประสงค์อะไร นะฮะ อันนี้มีประมาณ6ข้อนะครับ เดี๋ยวฝากไว้เป็นช่วงท้ายเรามา ลองตอบกันนะฮะ แต่ท่านที่เพิ่งมาเดี๋ยวถามเพื่อนนะครับว่าผมถามคำถามอะไรไปบ้าง เราเพิ่งจะเริ่มกันฮะ เรายังไม่ได้จริงๆเรายังไม่เริ่มเพิ่งจะเกริ่นนำนะฮะยังทันอยู่นะฮะ โอเคกำลังจะเริ่มเข้าเนื้อหานะฮะ สองคอร์สแรกที่เรียนไปแล้วนี่ เกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ เกี่ยวกับอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวใครช่วยผมได้บ้าง กดไมค์ได้เลยนะฮะ คือข้อดีของการมีคนน้อยคืออาจจะได้ทั่วถึงทุกคนนะฮะ ผมไม่จริงๆแล้วผมสอนทีก็คนเยอะนะ ไม่ค่อยได้คุยแต่ว่าวันนี้ ได้20ท่านเนี่ยถ้าเกิดมีคำถามอะไรถามได้เลยนะฮะ ระหว่างที่บรรยาย เพราะว่าอยากจะ แนะนำให้ได้เต็มที่นะฮะ สองคอร์สแรกนี่เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการทำเว็บไซต์ป่ะฮะใช่ป่ะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด เรื่องอะไรนะโทษนะฮะกดใหม่ได้เลย e-commerce ใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึง ปัจจุบันเว็บไซต์ของเราเนี่ยฮะ มันเป็นแค่ just แต่เว็บไซต์หรือว่าเป็น a must นะฮะคืออย่างเมื่อกี้คำถามมันมีอยู่แล้วตอนแรกเนี่ยอยากให้ถามตัวเองก่อนว่าเรามีเว็บไซต์ ของเราทุกวันนี้เพื่อมีเพื่ออะไรเพื่อมีเพราะว่าคู่แข่งก็มีหรือเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีเพราะว่ามีลูกค้าถามมาเฮียมีเว็บไซต์ไหม ขอไปดูข้อมูลบนเว็บไซต์หน่อยหรือว่าเราคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่มันช่วยเสริมสร้างยอดขายให้เราได้หรือกระจายข้อมูลข่าวสารในกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะฮะ ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นยังไงฮะคิดว่า มันต้องมีไหมฮะ ใครคิดว่า ธุรกิจฉันไม่มีเว็บไซต์ไม่ได้ฮะ ใครคิดว่าจำเป็นต้องมีครับ ผมคิดว่าต้องมีนะปัจจุบันเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าเราจะไป AEC แล้วใช่ป่ะการที่เราจะไป ต่างประเทศได้ กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามเน้นให้ผู้ประกอบการใช้เว็บไซต์ในการสื่อสารกับกลุ่ม target ของเรานะฮะเพราะฉะนั้น เราถึงต้องมาเรียนว่าเราจะสร้างเว็บไซต์แบบไหนให้ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายของเรามากที่สุดนะฮะ นะครับ ก่อนที่เราจะ เริ่มเข้าไปในเนื้อหาลึกๆเนี่ยฮะผมอยากให้ทุกท่านรู้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย พฤติกรรมของลูกค้าที่เป็นลูกค้าซื้อของทาง e-commerce ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังมองหาอะไรบ้างที่อยู่บนเว็บไซต์เวลาเขาเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อหาสินค้านะครับ อย่างแรกเลยฮะที่จากผลจากการสำรวจมาฮะเขาบอกว่า ลูกค้าต้องการเข้า เว็บไซต์ที่ โหลดหน้าเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ คิดว่าปัจจุบันความอดทนของคนน้อยลงไหมฮะ น้อยลงไหมฮะ ถามตัวเราเองก็ได้ คือวันไหนเนี่ยถ้าเกิด 3G มันหมดแล้วมันเปิดมือถือแล้วมันเปิดอะไรไม่ได้เลยหงุดหงิดไหมฮะ เคยป่ะเคยบางทีอยู่บ้าน Wi-Fi ใช้ไม่ได้ฉันต้องต่อ 3G หงุดหงิดมากมีไหมฮะ เป็นป่ะฮะ หรือผมเป็นคนเดียว <laughs> จริงผมเจอบ่อยนะคือส่วนตัวผมว่าเป็นแต่ผมก็คิดว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกคือ ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าความอดทนน้อยด้วยจาก อะไรหลายๆอย่างเช่นเทคโนโลยีมันไปไวขึ้นเพราะฉะนั้นเขามีความคาดหวังว่าเราต้องตอบสนองความต้องการเขาได้ มากขึ้นนะฮะ 3G บ้านเราเนี่ยเขาโฆษณาว่าเร็วคิดว่าเร็วจริงไหม <laughs> ทุกคนใส่แน่น คือผมก็เชื่อว่ามันเร็วกว่าเมื่อก่อนแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ทันใจเราอะนะฮะ คือถ้าเกิดคนใช้ Wi-Fi จะบอกว่า Wi-Fi เร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น เรารู้อยู่แล้วล่ะลูกค้าความอดทนน้อย เขาบอกว่า ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเกิน 10 วิยังโหลดข้อมูลอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ลูกค้าจะเปลี่ยนมีโอกาสสูงที่จะเปลี่ยนไปหาคู่แข่ง หรือว่าปิดหน้าเว็บไซต์เราเพื่อไปดูเว็บไซต์อื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าจะอยู่กับเราหรือว่าจะหนีเราไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เว็บไซต์เนี่ยมันต้องโหลดหน้าเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งปัจจุบันการเขียนเว็บไซต์มันก็มีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างมาช่วยนะ เมื่อก่อนมียุคหนึ่ง คนนิยมสร้างเว็บไซต์ด้วย Flash พอทราบไหมฮะ ใครทันยุคนั้นบ้างฮะ สร้างเว็บไซต์ด้วย Flash โปรแกรมนะฮะ มันจะคล้ายๆกับการเขียนวิดีโอสั้นๆ ขึ้นมาบนเว็บไซต์ หรือว่าเขียนสคริปต์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะทำให้เว็บเราอลังการมาก มีลูกเล่นวูบวาบวูบวาบนะฮะ แต่ข้อเสียมันคือมันต้องโหลด resource ข้อมูลต่างๆ เข้ามาเยอะมากนะครับ ถ้าเปิดบนมือถือหรือว่าใช้เน็ตผ่านเน็ตมือถือเนี่ยมันจะโหลดช้ามาก คือง่ายๆ บางทีนาทีหนึ่งมันผ่านไปมันยังโหลดเว็บไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นไอตัว Flash เนี่ยปัจจุบันมันไม่ได้รับความนิยมอีกแล้วนะฮะ คนก็เลิกใช้ แต่มันก็มีเทคโนโลยีที่มาแทนที่อย่างพวก HTML5 นะฮะ มันเป็นศัพท์เทคนิคนะฮะ แต่ว่าอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ว่า HTML5 มันช่วยอะไรได้บ้าง คือมันทำทุกอย่างได้เหมือน Flash นะฮะ ทำให้ Flash พวกวิดีโอเนี้ย convert ไปเป็น HTML5 เปิดได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้งบน mobile แล้วก็ เดสก์ท็อปนะฮะ มันเทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องไปเรียนรู้นิดนึงว่าเว็บไซต์เราเนี่ยมันโหลดหน้าเร็วหรือช้านะครับ ลองเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก็ได้ฮะผมแนะนำ tool ตัวหนึ่งชื่อ Speed Test เว็บไซต์ มันจะต่างจากไอตัว Speed Test ที่เราใช้ test ความเร็วเน็ตในมือถือหรือว่าในคอมนะฮะ ตัวนี้เข้าไปฮะชื่อ gtmetrix นะฮะ .com นะฮะเข้าไปมันก็จะมีหน้าให้เราพิมพ์ URL เว็บไซต์ของเราอะนะฮะเดี๋ยวกลับไปลองก็ได้ฮะ พอดีห้องนี้มันต่อเน็ตไม่ได้นะฮะ เขาก็จะให้เราใส่เว็บไซต์ของเราเพื่อให้ระบบมันวิเคราะห์นะฮะแต่ผมไม่ทราบลึกๆว่ามันวิเคราะห์ได้แม่นยำขนาดไหนแต่ว่า อย่างนี้ผมลองใส่เว็บที่เป็นเว็บสำเร็จรูปเข้าไปมันก็ ตัวนี้ของเทพช็อปนะฮะก็ได้ render คะแนนออกมาประมาณได้เกรด D นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะฮะ เกรดดีนี่คือดีด็อกนะไม่ใช่ว่าดีเลิศนะฮะ ก็อันนี้เป็นเว็บสำเร็จรูปนะที่ผมลองใช้อยู่ก็ได้ 69% นะฮะแล้วก็เกรดดีก็พวกนี้ฮะลองไปวัดดูว่าเว็บไซต์เราเนี่ย speed ความเร็วมากน้อยแค่ไหนนะฮะอันนี้ใช้เครื่องมือหรือว่าง่ายๆเลยคุณลองต่อคอมพิวเตอร์คุณผ่านโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะฮะลองดู speed เว็บไซต์ก็ได้หรือไม่ก็ลองเปิดเว็บไซต์คุณผ่านตัว iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนของคุณนะฮะลองดูว่า speed เว็บไซต์คุณเวลาเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวก็จะมีแนะนำอีกว่าถ้าเกิดลูกค้าเปิดทางมือถือเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะฮะอาจจะผมไม่แน่ใจว่า2คอร์สแรกได้เรียนไปแล้วบ้างหรือยังนะฮะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆค่อยๆไปกันแล้วกัน ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเร็วของเว็บไซต์เราทำอะไรได้บ้างเช่นเลือก hosting ที่น่าเชื่อถือนะฮะ คือ host บางที่เนี่ย ต้องไปดูว่าไอตัว limit speed ที่เขาปล่อย bandwidth เนี่ยมากน้อยแค่ไหนเวลาเราเช่านะฮะ หรือว่า hosting เขามีความน่าเชื่อถือไหมมี บางคนเนี่ยไปเช่า host ราคาถูกซึ่งอาจจะเป็นผมเคยเจอนะใช้ มีบ้านตัวเองเนี่ยแหละแล้วก็ตั้งคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็แบบขาย host พื้นที่อ่ะเอา PC เนี่ยเป็น hosting <laughs> เวลาล่มทีก็มันไม่มีระบบที่มันเป็น backup ที่ดีนะไม่เหมือนพวก hosting ใหญ่ๆที่เขามีระบบ backup ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเขาก็สามารถ reboot ขึ้นมาได้นะฮะ มีอยู่เคสหนึ่ง วันที่มีคนไป shutdown เซิร์ฟเวอร์ที่กสท.มีใครมีปัญหาไหมฮะ จำได้ไหมฮะเร็วๆนี้ มีหลายๆคนปิดบริการไปเลยก็มีนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ตรงนั้นเป็น host ใหญ่อะมันไฟกระชากไปทั้งลูกเลยฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิด hosting เขามีปัญหาเขาสามารถ reboot ให้คุณได้เร็วแค่ไหนแล้วก็ เขามีการบริหาร bandwidth ของแต่ละลูกค้าเขาอะฮะแต่ละคนดีแค่ไหนนะฮะ อย่างที่สองคือปรับ content ปรับขนาดของ content ในเว็บไซต์คุณเช่นลดขนาดไฟล์รูปให้มีความละเอียดไม่ต้องสูงมากให้เหมาะสมกับใช้บนเว็บไซต์ ด้วยนะฮะอันนี้หรือว่าวิดีโออะไรบางอย่างเนี่ยก็ต้องดูว่ามันสามารถ convert ยังไงให้มันสามารถโหลดได้เร็วขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคละคุณอาจจะต้องปรึกษา คนที่ดูแลเว็บไซต์คุณว่าไอ้เทคนิคพวกนี้เขาสามารถช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ ลูกค้ามีความอดทนไม่สูงเพราะฉะนั้นเราพยายามทำยังไงได้ให้ตัวเราเล็กที่สุดอะแล้วลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการเราได้เต็มอย่างรวดเร็วนะฮะ สิ่งที่สองที่ลูกค้ามองหาคือเรื่องของ branding นะฮะ คุณต้องมีความชัดเจนว่าคุณกำลังขายหรือให้บริการ service อะไรให้กับคนที่เข้ามาบนเว็บไซต์นะฮะ ต้องชัดเจนยังไงฮะอย่างตัวอย่างเนี้ยฮะ อันนี้ขายอะไร คือ ก็รู้นะว่ามันขายของ <laughs> แต่ถามว่าเข้ามาดูแล้วเราสับสนไหมฮะ อันนี้มันเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่าบางคนบอกคือผมง่ายๆเลยไอ้พวกนี้มันน่าจะเอาแคตตาล็อกทั้งเล่มขึ้นมาสแกนขึ้นมาไว้บนเว็บไซต์ไอ้ลักษณะเนี้ยซึ่งถ้าเกิดลูกค้าที่เข้ามาเจอเว็บไซต์ลักษณะเนี้ยฮะเขาอาจจะบ้าได้เหมือนกันเพราะว่าฉันไม่รู้จะหาอะไรเลยมันแบบไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ ฉันจับไม่ได้ว่าคุณกำลังทำธุรกิจอะไรแต่เนี้ยอาจจะพอเดาได้ว่าขายของเล่นเอ้ยของเล่นมีไฟฉายด้วยวะ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์เสมือนหน้าตาของธุรกิจคุณนะครับเพราะฉะนั้น พยายามทำเว็บไซต์ให้มันสื่อให้ชัดเจนว่าคุณกำลังทำธุรกิจอะไรไม่ว่าเรื่องจะเป็น ธีมสีโทนสีนะฮะลักษณะของรูปที่ใช้นะครับ ลักษณะของการจัดวางคอนเทนต์นะครับอย่างด้านขวามือเนี่ยเป็นการขายของเหมือนกันแต่ว่ามีการจัด category ของสินค้าที่มันชัดเจนนะฮะว่า สินค้าประเภท เครื่องไฟฟ้าหรือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะมีการทำโปรโมชั่น นะครับหรืออย่างด้านซ้ายมือที่เป็นจักรยานเงี้ย เราเข้าไปเรารู้ทันทีเลยเขาให้บริการหรือว่าขายสินค้าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องให้คนที่มีความชำนาญเรื่องการออกแบบ สร้าง branding มาช่วยดูนิดหน่อยนิดนึงนะฮะ ว่า look ของเว็บไซต์เราเนี่ยมันได้แล้ว image มันได้ไหมนะฮะสีโทนสีตัวอักษรพวกนี้เป็นเรื่องของการออกแบบทั้งหมดเลยฮะว่าจะเลือกอะไรให้มันเข้ากับธีมของธุรกิจเรานะฮะ อันต่อมาจากการ survey ฮะ ลูกค้ามองหาโปรโมชั่นชัดๆแล้วก็ไอ้พวกโปรโมชั่นส่งฟรีเนี่ย ขายดีมากนะฮะ คือ อันนี้มีใครทำธุรกิจแล้วใช้โปรโมชั่นส่งฟรีบ้างฮะ มีไหมฮะ คือบางอย่างทำผมก็เข้าใจฮะอย่างทำเฟอร์นิเจอร์ขายส่งฟรีฉันก็ทำไม่ไหว ใช่ป่ะแต่ไอ้ธุรกิจแบบที่เป็นขายปลีกย่อยๆชิ้นเล็กๆเนี่ยฮะ คือถ้าเกิดคุณมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจเนี่ยลูกค้ามองหาควรจะนำเสนอให้ชัดนะครับส่วนตัวผมเนี่ยไอ้พวกถ้าเกิดผมไปเจออะไรส่งฟรีผมจะซื้อนะ คืออย่างผมซื้อของ eBay เยอะมากผมก็จะดูว่าโปรโมชั่นไหนส่งฟรี <laughs> มันก็จะมีบางเจ้าที่ส่งฟรีจากจีนมาเงี้ยชิ้นเล็กไม่กี่ชิ้นเงี้ยเขาจะส่งฟรีแล้วผมก็จะเลือกพวกคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยเจอ free shipping เมื่อไหร่ผมเลือกเจ้านั้นทันทีทั้งที่ ถ้าเกิดอีกเจ้าหนึ่งถ้าไป compare เนี่ยเทียบราคาค่าส่งกับค่าสินค้าบวกกันแล้วอาจจะเท่ากันก็ได้แต่ผมเลือกซื้อไอ้เจ้าที่มันบอกว่าส่งฟรีมันคนซื้อเขารู้สึกว่าเขา ได้อะไรที่มันมาก